ไม่มีใครมีอำนาจดลบันดาลส่งเราไปเกิดในภพไหน ตัณหาความอยากของเราเองเป็นตัวนำพาวิญญาณเราไป พระองค์เรียกความอยากตรงนี้ว่าภวตัณหา ตัณหาในการสร้างภพ หรือเรียกอีกคำว่าภวปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพ ที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ภวะคือภพ ปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก และเมื่อได้ภพ ย่อมมีชาติ เมล็ดพืชจะเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไป การเจริญงอกงามเรียกว่าอุปติคือการเกิด เป็นเครื่องผูกอีกเหมือนกัน พระองค์จึงเรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติคือการเกิดสันปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ได้ภพแล้วก็ได้ชาติ สัตว์จะยึดติดในความเป็นภพนี้ภพของฉัน ฉันเป็นมนุษย์ ฉันเป็นเดรัจฉาน ฉันเป็นเทวดา ฉันได้บังเกิดขึ้นมาเป็นเทวดาแล้ว ได้บังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว สัตว์จะยึดติด พระองค์จึงเรียกว่าสัตตานัง สัตตะ สัตตา สัตโต ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ แปลว่าผู้ยึดติด นะ ดังนั้นพวกเราทุกคนเป็นสัตว์ นะ ผู้ยึดติด ยึดติดอะไร ยึดติดขันธ์ห้า ยึดติดว่า รูปเป็นตน ตนเป็นรูป รูปมีในตน ตนมีในรูป ยึดติดว่าเวทนาเป็นตน ตนเป็นเวทนา เวทนามีในตน ตนมีในเวทนา เวทนามีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆ เวลาเราสุขขึ้นมาเราก็บอกว่าฉันสุขใช่ไหม เวลาเราทุกข์เราก็บอกฉันทุกข์ เห็นไหม อ่า มี มีสุขเป็นเราไหมล่ะ อ่า นี่แหละ สุขมีในเรา เรามีในสุข ฉันสุขนะ ฉันมีความสุข นี่ความสุขของฉัน นี่ความทุกข์ของฉัน ไม่งั้นคนไม่ไปฆ่าตัวตายหรอก เพราะคิดว่าฉันทุกข์ไง อ่า ใช่ไหม ก็เลยฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้าง นะ นี่แหละ เรายึดความจำได้หมายรู้ว่าเป็นของเรา พอเราจำอะไรไม่ได้ อุ๊ย ฉันเป็นอัลไซเมอร์แล้วล่ะ ใช่ไหมเออ เราก็บ่นกับตัวเราเอง จริงๆจำอะไรไม่ได้ก็ดีโยมสบายดี นะอ่า ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมาก อย่าไปกังวล ลืมอะไรก็ลืมได้ อย่าลืมลมหายใจ เข้าใจไหม อ่า พระองค์ให้เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลมหายใจของเรา กายคตาสติอย่าลืม เอาจิตตั้งไว้ในกาย นะ สำคัญมาก นี่คือความสำคัญผิดในความเป็นตนมีห้าตัว จนกระทั่งถึงวิญญาณ เราสำคัญว่าวิญญาณเป็นตน ตนเป็นวิญญาณ วิญญาณมีในตน ตนมีในวิญญาณ